คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล เลขเด็ดดุ่ย-ภรัณให้มาแล้วงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังให้ถูกมาสองงวดติดแล้วครับท่านผู้ชมครับคุณดุ่ย-ภรัณนะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่มี เอฟ ซี ติดตามกันเยอะนะครับ เราไปดูผลงานของคุณดุ่ย-ภรัณงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่แอดได้เสนอคลิปลงไปนั้นนะครับคุณดุ่ย-ภรัณบอกว่าเน้นที่วงกลมสีแดงนะครับชุดสองตัวที่เข้าไปแล้วก็แปดสามนะครับท่านผู้ชมครับเข้าไปที่ท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งที่ ศูนย์แปดสามครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูครับงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้คุณดุ่ย-ภรัณจะให้เลขอะไรมากันบ้างนะครับ ล่าสุดคุณดุ่ย-ภรัณได้โพสต์ภาพถึงเลขเด็ดหวยใบเขียว ฟรีทุกงวดพร้อมทั้งระบุข้อความว่าอารุณสวัสดิ์แนวทางงวดใหม่นะครับฝากแอดมินท่านอื่นที่พวกชอบเม้นด่าแม่นหลังออกด้วยนะครับให้มันไปหาเลขที่อื่นเอาเองคุณดุ่ย-ภรัณก็ให้แนวทางงวดใหม่มานะครับ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเราไปดูกันชัดๆนะครับว่าคุณดุ่ย-ภรัณจะให้เลขอะไรมากันนะครับนี่ครับ มากันแล้วครับให้แม่นมาสองงวดแล้วนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามคุณดุ่ย-ภรัณก็ให้เลขชุด สองตัวมาทั้งหมดทั้งมวลหกชุดเช่นเคยครับได้แก่สามสี่ เก้าหนึ่ง สามห้า เก้าสาม สามหก เก้าสี่ครับท่านผู้ชมครับแต่ไม่ได้บอกว่าเน้นชุดไหนนะครับสังเกตดูนะครับจะมีขีดเส้นสีแดงๆนะครับชุดสามห้าชุดเก้าสามชุดสามหกชุดเก้าสี่ครับก็คงจะเป็นชุดเน้นนะครับท่านผู้ชมครับคุณดุ่ย-ภรัณก็ให้เครื่องหมายมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับคุณดุ่ย-ภรัณก็ให้โชคให้ชัยมาแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจาก เฟซบุ๊ก คุณดุ่ย-ภรัณมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขคุณดุ่ย-ภรัณหนึ่งตุลาคมหกสามทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ